ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับธรรมคำสอนจากพระองค์ท่านมาว่า หากมีผ้าผืนหนึ่ง บุคคลที่เรียนรู้จากการตัดผ้า เย็บผ้า ผ้าผืนนั้นคงทำได้ประโยชน์ และเย็บได้เสื้อผ้านำเอามาใช้สวมใส่ได้ ในหลายรูปแบบ บางคน อาจจะตัดเป็นผ้าม่านออกหมอน ที่ใช้สอยได้ แต่หากไม่รู้จักวิธีตัดเย็บ ก็ไม่สามารถ ที่จะเอาผ้าชิ้นนั้น มาตัด เป็นสิ่งที่จะใช้งานได้ให้ก่อเกิดประโยชน์เลย เพราะบุคคลนั้น ไม่รู้จักการตัดเย็บ เช่นเดียวกันกับมนุษย์เรา ถึงแม้ว่าจะมีเวลาเท่ากัน มีความรู้ ความคิด ความสามารถที่เหมือนเหมือนกัน ฉันว่าฉันก็เก่ง เธอว่าเธอก็เก่ง ต่างคนต่างก็เก่งในสิ่งที่ตนนั้นคิดว่า ตนเองนั้นเก่งอยู่แล้ว ดีอยู่แล้ว แต่ หากว่าเรานั้น ไม่เรียนรู้อย่างแท้จริง ไม่เรียนรู้ให้เข้าถึงการเกิด เกิดมาของมนุษย์เรา ว่าเกิดมาทำอะไร ก็จะมัวแต่หลงอยู่กับความดีแบบผิดๆหลง อยู่กับทางที่ไม่ใช่ ในเหตุปัจจัย ที่ตนนั้นจะสามารถ ทำให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ตนได้ เหมือนกันมาเกิดของมนุษย์เราแต่ละคนก็จะมีผ้าแต่ละผืน ให้ตัดเย็บและนำไปใช้สอยได้ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนได้ แต่หากว่าเราเกิดมาแล้ว เราไม่รู้ค่าของการเกิด ก็เปรียบเสมือนช่าง ผู้ที่ไม่ได้เรียนรู้การตัดเย็บผ้า ตัดไปตัดมา ทำไปทำมา ผ้านั้นก็หลุดลุ่ย แล้วขาดชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนไม่เหลือชิ้นดี และหมดประโยชน์ในการที่จะเอามาใช้อะไรได้ นอกจากเป็นผ้าเช็ดเท้า เช็ดสิ่งสกปรก ฉะนั้นจงให้ชีวิตของเรามีค่า จงเรียนรู้กับการเกิดมาของเราว่า เกิดมาทำอะไร เหมือนช่างผู้ตัดเย็บที่เรียนรู้ว่าผ้าผืนนี้ จะเอาไปตัดอะไรบ้าง เพื่อนำไปใช้สอย สิ่งใดได้บ้าง จงกระทำเช่นนั้นเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย วันนี้เรามีผ้าอยู่ในมือหนึ่งผืนแล้ว จงอย่าซอยผ้าของเรานั้น ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทิ้งไปตามกาลเวลาเลย จงอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป แต่ละวันแต่ละวัน โดยเปล่าประโยชน์ให้แก่ตน และจงสร้างประโยชน์ให้ขึ้นมาแก่การมาเกิดเถิด เมื่อครั้งตนนั้นหมดเวลาไป จะได้มีประโยชน์ในสิ่งที่สร้างเอาไว้ ในจิตของตน เหมือนช่างผู้ตัดเย็บผ้าหนึ่งผืน เมื่อครั้งตัดจนผ้านั้นหมดแล้ว ก็จะสามารถนำไปใช้เป็นชิ้นส่วนได้ ไม่จำเป็นจะต้องเสียผ้าไปทั้งหมด ฉะนั้นจงทวนดูว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเรานี้ เราได้ทำความดีอะไรเอาไว้บ้างแล้วหรือยัง เราได้สร้างสมอะไรไว้แล้ว ที่เป็นชิ้นเป็นอัน และเราสามารถนำไปใช้ได้ หากเวลาของเราหมดไป เหมือนช่างผู้ตัดเย็บผ้า หากผืนผ้านี้หมดไปแล้ว ก็จะมีปลอกหมอน มีเสื้อผ้าสวมใส่ มีม่านเอาไว้ใช้ มีสิ่งที่เป็นสิ่งของที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ ฉะนั้นจงทวนดูตนเองว่า ความดีของเราล่ะ การเกิดมาครั้งนี้ของเราล่ะ ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เอาไว้แล้วบ้าง ถ้าตายไป เหลืออะไรบ้างไหม หรือจะเป็น ผู้ที่ตัดเย็บผ้าไม่เป็น ซอยผ้าของตนเองเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ทิ้งไปในที่สุด ท้ายที่สุดเมื่อตายไป ตนนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรไว้แก่ตนเลย เวลาของตนนั้นสูญเปล่า แถมยังทำให้ตนนั้นต้องโศกเศร้าเป็นทุกข์ ปนเปื้อน และต้องกลับมาใหม่ เหมือนดังผ้าคีริ้ว ที่เอาไว้เช็ดขยะ หรือทิ้งขว้างลงในถังขยะ และจมอยู่กับความทุกข์ ไร้ค่า ไร้ความต้องการจากใครๆ ไม่เกิดประโยชน์แก่ใครๆเลย ขยะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับใคร แถมยังสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นอีกต่างหาก ฉะนั้นจงอย่าปล่อยจิตปล่อยใจของตนนั้น ให้เหม็นเน่าดังขยะ หากเรานั้นล่วงเลยดับไปจากภพนี้ชาตินี้แล้ว ก็ให้อย่าต้องไปตกอยู่ในจุดที่ต่ำหรือเน่าเหม็น ไปสู่ลูกหลานบริวารเพื่อนฝูง สู่คนที่เขายังอยู่ข้างหลัง ให้เขาต้องพลอยเป็นทุกข์รับกรรมพลอยส่งบุญมาให้ อย่าแผ่ความเน่าความเหม็นของตนเอง จนชั่วลูกชั่วหลานเลย อย่าได้กระทำเช่นนั้นเลย จงกระทำตนนั้นให้เกิดประโยชน์ และแบ่งประโยชน์นั้นให้ลูกหลานได้ใช้ด้วย จะดีกว่าการที่ปล่อยให้ เวลาของตนนั้นล่วงเลยไป โดยเปล่าประโยชน์ จงกระทำตนให้ดี อย่ากระทำตนให้เป็นภาระแก่ผู้อื่น ทั้งเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ และชีวิตหลังความตายเลย ธรรมะนี้เป็นธรรมะของพระแม่พิมพา พระแม่ท่านเป็นผู้ประทานธรรมะนี้แก่เราทั้งหลาย สาธุ